มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยเสียงแค้นก็จะเป็นมะมวนเนาะพี่น้องเนาะ
10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวงมายามมังพี่น้องเอ๋ยบัดถ้าเข้าคืนเล่าจังเห็นเจ้าเถื่อละยาม มาอีกแล้วมาอีกแล้วบรรยากาศรายการเสียงลำยามบ่าย
ครับผม
ขาน้อยจังโกหนึ่งครับ
พร้อมด้วยเต๋าบ้านนากับสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีทุกคน
บสวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกค
โอ้
น
มวนมวนมวนนะครับเขารายการมา
มาตอนเช้าเช้า
ครับ
สวัสดีประเทศไทย
สวัสดีประเทศไทย
หน้านี้คือหน้าฝนอุดมสมบูรณ์มาก
อุดมสมบูรณ์ครับผม
ผลไม้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผลไม้ครับผ
ของอยากของกินจังไดจะไปหลายคักหลายแน่แต่ปาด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 ปา
ม นะครับ
ดปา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 ด
นี่คือผลไม้เขาเรียกว่าผลไม้ตามฤดูกาล
ครับถ้าฝรั่งฝรั่งมั่งค่านี่ถ้ามาเมืองไทยนี่ยิ้มเปื่อยๆว่ามันดารา
ช่วงนี้ ครับ แมนครับผม
มาพอผลไม้ไอ้แถวเอเชีย
ครับผม
มากที่สุดก็คือบังงอ
มะงอครับช่วงนี้นะครับ
โอ
ได้ทานผ้ลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
กรอบมากกรอบมาก
มันจะอร่อยนะครับอร่อยมาก
นุยรสชาติดีเนาะ
ลองกองครับ
ปาด
แล้วก็จะมีลิ้นจี่ด้วยนะครับช่วงนี้เนาะแล้วก็จะมีมังคุดด้วยครับพี่เพราะว่าหน้าของเขา
โอ้ ปา
ที่ขาดไม่ได้เลยคือช่วงนี้ครับทุเรียน
ด ทุเรียนนี่
ตอนแรกว่าเสียวเข่ามาครับทางรายการเพิ่นว่าอย่าเพิ่งเอาเข่ามาเด้อ <laughs> ก็เลยเอาไปทางนอก
โอ้ยขากหลายแล้วก็อีหยังอีกอ๋อไอ้บักม่วงนี่ตลอดฤดูกาล
มันก็เป็น3ฤดูอยู่แล้วครับมะม่วงเขามีตลอดนะครับ
ครับมีโอ้ผลไม้เมืองไทยนี่สุดยอดจริงๆเอาสวดๆให้คนไทยแน
สวดๆค่รับผมอันนี้กินได้เด้อไอ้เจ้ากินเข้าไป
ครับโอ้ ห่วยยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินคุยกับพี่กับน้องก่อนนะ
ครับผมหอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงดำลงมา
ดอก
แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาทำเหมือนหมอลำพากันมวน
เฮ้ย ชึบ เฮ้ย
เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสานงานตื่นตึง
นาหมูยาตีนกับแก
ตึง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 
ทึกฝนแลเกี่ยวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา
ตึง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 
รุ่งแจ้งพ่อบุ้งบูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนารีบนำฟ้าฟ้าวนำฝน
ตึงตึงจางแตงลาลางแตงแตงลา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 แตงแตง
เฮ้ย เฮ้ย ฮิว
ลาลา แต่แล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 งแตงตังตังตาเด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 ตังตังตะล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 ะ
สวดสวดนะครับ
มวนว่าแม่นหมู่เก้าหมู่สิบ บรรยากาศที่ม่วนแบบนี้เตาบ้านนาหัวจักบ่
<laughs> ครับ ครับ
คล้ายๆกับเวลาทีมงานจินตราภูลาภ ไปเบิ่งอาจารย์สวัสดิ์สารคามเฮ็ดดนตรีเพลงจินตราภูลาภนี่แหละ
โอ้ นั่น
เราสิมีอารมณ์ม่วนซื่นโฮแซว
ครับผม
แล้วก็เวลาดีดพิณก็เต้นฮ้อนแอวไป
โอ้
ถ้า
มันมี feel บ่
เพิ่นมี feel
มันมี feel
ครับอย่างเช่นเพลงไอ้ เพลงเต่างอย
เต่างอยน้ำตาหยดโปก
น้ำตาหย่อยโปกหรือว่าสิเป็นน้ำตาสาวรินทร์
สถานะหมอลำ
สถานะหมอลำรักสลายดอกฝ้ายบาน
โอ้ย
เล่าเล่นม่วนอีหลีอาจารย์สวัสดิ์สารคามนี่นิ้วนี่เวลาไล่เนี่ย
ครับแน่นะครับ
ตา แกจะยิ้มไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย
แกชอบบรรยากาศทุ่งนา
ทุ่งนา
เราเสียวเขามากกลิ่นอายของทุ่งนาอะไรแกก็จะเอาเข้ามาผมนะครับ
ครับ ตอนเราเป็นเด็กน้อย เราเว้าสู่ฟังคักขนาด
ว่าจังไดไอ้
ถือพิณไปโรงเรียนเรียนอยู่อาชีวะ
โอ้ครับ
ขึ้นรถสองแถวนี่ยืนเธอเลยแล้วไอ้ถือพิณหมู่พวกนั้นถือหนังสื
ถือหนังสือ
อสมัยนั้น
ครับ
ผู้เฒ่าถามเลยโอ้ยหมอนี่ มึงสิไปเรียนหนังสือจะนะยังถือพิณไปเขาว่าโอ้ยบ่คือหรือหมอนี่
คือบ่ถือหนังสือคือโม
บ่เป็นตาได้บ่เป็นตาได้เป็นเจ้าเป็นนาย
ครับผม
แต่มามีพ่อใหญ่ผู้หนึ่งในบ้านนี่มาทวง โตหูบ่ว่าในอนาคตของตัวนี่
ว่าจังได
ตัวสิได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนมีชื่อเสียงในด้านเสียงพิณนี่แหละ
น่านะ ครับผม
อาจารย์สวัสดิ์ยังจำได้เท่าคู่มือนี่
ครับ เท่าทุกมือนี่
เท่าทุกมือนี่จำคำเว้าคนนั้นได้
ปรมาจารย์ ครับผม
ด้วยพิณอย่าประมาทนี่คือสัญลักษณ์ของอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวเตาบันหน้ามีพิณอาจารย์สวัสดิ์มาให้เบิ่งนะครับ
เพิ่นเอามอบให้ไผ
ครับผมนี่คือเพิ่นมอบให้สาวเสียงพิณเป็นที่ระลึกเลยนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่นะครับ
ว้าว โอ้ โอ้
อาจารย์สวัสดิ์สารคามนี่
ใส่ขอเบิ่งหน่อยขอเบิ่งหน่อยโอ้
นะครับนี่
โอ้ทางนี้เด้ทางนี้เด้
นี่ครับนี่
นี่ทางนี้นะทางนี้
ทั้งนี้กันนี่ครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามเห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่
โอ้ นี่คือพิณของเพิ่น
ครับผมเพิ่นมามอบให้
มอบให้ในช่วงเตาง่อย
ครับผมมามอบให้ในช่วงเตาง้อยนี่คือว่าพิณที่อาจารย์สวัสดิ์หักครับ
โอ้โห
นะครับนี่แหละพิณที่เพิ่นเล่นเตาง้อยก็คือพิณอันนี้
ปาด
นะครับบัดที่นี่เพิ่นเลยบอกว่ามอบให้สาวเสียงพิณมาไว้เป็นที่ระลึก
นาน
นะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
สวดสวดให้อาจารย์สวัสดิ์สารคาม
สาวเสียงพิณเพิ่นก็เลยบอกว่าเอามาไว้ห้องทรงเพื่อเชิดชูเกียรติให้อาจารย์เด้อ
ครับเหตุเพลงให้จินตราผู้ลาเพลงใดดังย่ามนั้น
นะครับผม ครับผม
และขอบอกแฟนเพลงว่าอีกชุดต่อไปจากชุดวาสนากาดำเป็นฝีไม้ลายมือของอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับ ครับผม
เฮ้ย
เพลงต่อไป
บ่เป็นธรรมดาเด้
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเฮาสิไปฟังกันออมสินจักหน่อยบ่
โอ้เราถ่าเขาอยู่บ่นี่
เล่าถ่าเฮาอยู่เดี๋ยวเราสิโฟนอินเข้ามา
เตรียมต่อฟนกับเราเลยครับว่าสั่น
อ้าวไปเดี๋ยวเฮาไปคุยกับน้องออมสินจักหน่อย
น้องออมสินโทรเข้ามาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นี่ออมสินอยู่ที่ไหนออมสินอยู่ที่ไหน
อ๋อตอนนี้มาเบิ่งเขาครับผมฝนตกครับเมื่อคืนนี่น้ำท่วมเขาครับผม
ปาด ฝนตกคักขนาดแถวทงหน้าทงกุลาห้องไห้เนาะ
ครับตกหมดมือเลยครับผมเมื่อคืนนี่ครับผม
ว่าให้อยากไอ้โทรมาถามบรรยากาศนี่แล้วก็อยากจะถามว่าเรื่องหวยที่ออกไอ้ ที่ดีเจเต๋าเพิ่นซื้อน่ะนะ
โอ้ยครับผมโอ้ยเสียดายครับโอ้ยโบซื้อซะครับผม
มันขาดไป
ผิดตัวเดียวครับผม
มันผิดไปตัวหนึ่งติ
ลิฟเลขนาตัวเดียวครับจาก230595ผู้เพิ่นโทรมาสั่งนะครับจากดีเจเต๋าแต่ว่าเลขที่ออกอ่ะ530593ครับผม
<laughs>
ผิดตัวเดียวเลยครับผมผิดตัวหนาตัวเดียวครับผมครับ
โอ้ ดีเจเต๋าเป็นล่มเลยบ่
แทบช็อก
โอ
ยิ่งกว่าถูกยิ่งกว่าถูกรางวัล
้
<laughs> แทบช็อกเลย
ครับผมแต่ว่ากับ แล้วงวดหน้าถ้ามีบุญวาสนาก็ขอให้เพิ่นได้ถูกรางวัลเด้อปูเด้อ
สาธุสาธุ
ครับ
งวดหน้ามาหรือยังได้มาหรือยัง
งวดหน้าต้องถามดิงวดหน้าจะได้วันที่5นี่ครับผมครับ
<laughs> โอ้ ออมบ้านนา
ครับ
ออมบ้านนาเมื่อคืนนี้ฝนตกไหม
ตอนนี้อากาศครึ้มครับผมครึ้มๆอยู่ครับผมก็มีส่วนจะตกอยู่ครับตอนประมาณบ่ายๆนี่แหละครับคิดว่านะครับผม
โอ้บรรยากาศทงไห้ทงหน้าทงกุลาห้องไห้ เมื่อเจอออมบ้านนาก็อยากจะฟังแนวเสียงของดาวบ้านดอน
ครับ
บ้าเถอะ
<laughs> เชิญเลยเชิญเลย
เอา
กลุ่ม ใจ
ติงติง
จริงจริงรักผ
ติงูติงติง
้หญิง ก็ไม่สน
เ
เรา มันคนจน
ฮ้
หน้ามน
เลิก
เฮ้
ไม่มอง
เอ้
ตา
กับ
ย
ตา โอเคขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณออมบ้านนาครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
คุยกับบ่าวออมสินบางหันโอ้ยคนละรุ่นน้ำเจ้าเนาะถ้าแม่นถือหวยเนี่ยที่ว่าได้จัดรายการหรอบอก
ครับผม จัดคือเก่าครับผมบนนี้จากพี่จากน้องเด้อด้วยนี่
โอ้ แต่ว่าแว่นตาต้องใส่ประจำมาดิ
เออ ต้อง
<laughs> มันมาเนี่ยเราคนเฮาเนาะ
ขาดเมื่อไรขาดเมื่อไรครับผม
เบ้ยถูกรางวัลหรือไง
เอ้ามันก็ยังไอออมสินว่ามังหันนี่แหละลัง
งวดบางหันเศรษฐีอยู่ใส่
อายุละเอ็ดครับผมอยู่ร้อยเอ็ดไอคนละเอ็ดตัว
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย
แล้วก็มีคนที่ขับรถให้พระ
อุ้ย
แล้วก็คนที่เป็นแม่ของพระ
อุ้ยอุ้ย
พระไปซื้อให้แล้วก็ถูกอะไรประมาณนี้นะครับที่เห็นนะครับผม
ปาด
มีอยู่ 4-5 เจ้าอยู่นะครับ
อุ้ยแสดงความยินดีก็เพิ่นจะมันเป็นเศรษฐีเร็วเนาะ
จักหน่อยกับที่เขาหรอไง
แต่ผ้าพันคอเจ้านี่ก็ยังงามเลยเนี่ย
ถูกต้องอันนี้เป็นผ้ามาจากเต่างอย
โอ
อันนี้ถัก้มือทอมือ
อุ้ยงามงาม
อันนี้เป็นของฝากจากไอ้ทีมงานทางเต่างอยอันแฟนๆของเต่างอยเพิ่นส่งมาให้เต่า
ดึงออกมาโชว์นะครับ
ครับผม
พี่น้องครับไอ้ บ่แม่นชมว่าเพิ่นเอาให้ฟรีเด้แต่ว่ามันสวยงาม
สวยงามครับเพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าถักทอมือนะครับของอำเภอเต่างอยเลยนะครับ
ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้ไปไหว้เต่างอยนะ
ครับ
อำเภอเต่างอยร้านค้าอยู่ที่นั่น
อยู่ก็คือว่าอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
อยู่ตรงเต่างอยเลย
ติดกับเต่างอยเลย
อยู่ติดเต่างอยเลยหัวมุมเลยครับผม
หัวมุมเต่างอย
นะครับผม
ว่าผ้าสวยๆแบบนี้เนาะ
ครับผม
นี่ต้องโปรโมทให้เลยเพราะว่ามันงามอีหลี
มีหลายอย่างนะไม่ใช่เฉพาะผ้าพันคอนะพี่มีผ้าถักทอมือกางเกงเสื้อของเต่างอยที่ทำแบบเขาเรียกว่าเป็นผ้าลายครามพวกอะไรเป็นผ้าพื้นเมือง
ของที่ระลึก ของดีมีคุณค่า
โอ้โหพี่ทอมืออ่ะพี่คิดดู
โอ้ย
มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ทอมือนี้วิจิตรมาก
ใช่ครับผม
วิจิตรพิสดาร
เพื่อนบอกว่าจังซี่ละ
ครับ
อันฝากมาให้ดีเจเต๋าบ้านนาด้วยความหักเพื่อนก็เลยบ้านเอามาโปรโมทให้น้ำแน่
ป๊าด ครับ
ก็เลยได้คล้องคอมาอยู่ตลอดนะครับ
และมีไอ FC ถามมาว่าหลังจากจัดรายการล่ะคือรวยครับแต่เห็นสอยท่องอยู่ข้อ
ครับ โอ้ยกับธรรมดาครับไปซื้อไว้เทียละเส้นสองเส้นนะครับ
ว้า อย่าเอาไปจำนำเด้อ
แต่ว่าไปจำเป็นอย่าง
โอ้ยมันสิบ่ดี
มันสิบ่ดี
เก็บไว้สา
เอาเก็บไว้ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวสิติดคุก
คือว่าอย่างนั้นแต่ว่าไอ้เจ้าว่าจังไอ้ตอนแรกข่อยซื้อมามันคือเป็นเลี้ยงเหลียง
<laughs> ตอนนี้
มาที่นี่มันออกเป็นสีอะไรเจ้าว่านี่
มันออกขาว
ท้องหลอก
ๆ <laughs> นี่บอกคืนทองลอกทองลอก
ท้องหลอกไปเนาะ ตอนแรกข่อยซื้อมาสองเส้น เจ้าว่าราคาเท่าใดบาทเท่าใดทุกมือนี่
อุ้ยตัวมือ40,000 กว่า
40,000 สองเส้นนี่มันเท่าใดเจ้าว่า อันนี้ข่อยซื้อ140
80,000 <laughs> เจ้าก็ว่าโพดว่าเหลือ
แนวมันสิหลอกแล้วมันก็เลยขายให้ นะครับ
บรรยากาศรายการเสียงลำยำบายเดินทางมาช่วงสุดท้ายขน้อยจังโกนะครับ
ครับผมสุดท้ายแล้ว พร้อมด้วยเต๋าบ้านนากลับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พาข่อยงามบ่อย พางามแบบบ่
โอ้ยผางามแห้งเนาะ
นี่ละพามาจากเตาง้อยเลยเด้
โอ้ย
ไอพี่น้องแฟนๆเพิ่นมอบให้ด้วยความหักได้ไอ้นี่
เดี๋ยวเวลาไปสิไปเอามาเพิ่มอีกเนาะ
เอามาเพิ่มครับผม
งาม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 
พอกันมือพี่น้องครับ